ครับ คือมีการปั่นนะฮะมีการปั่นเปิดเอาหลากหลายข้อมูลนะฮะแล้วก็มีการปั่นเปิดเอาข้อมูลนายทหาร ที่เคยเป็นทหารอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ แล้วก็ได้ย้ายมาจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเข้ามาในกรุงเทพมหานครก่อนที่จะย้ายไปที่ปราจีนบุรีนะฮะคือวันที่แกมาประชุมที่สโมสรทหารบกนะ วันที่แกมาประชุมที่สโมสรทหารบกน่าจะประมาณปี58นะฮะ น่าจะประมาณปี58นะฮะตอนนั้นผมยังอยู่ในกรุงเทพนั่นแหละฮะผมจำไม่ได้ว่ามันนานแล้ว นะ เมื่อสมัยน่าจะเป็นปี58ไม่57ก็58นะฮะครั้งที่แกมาประชุมที่สโมสรทหารบกแล้วนัดผมไปเจอกันที่โรงแรมปฏิพัฒน์สะพานควายนะฮะ หลังจากนั้นแกเล่าให้ฟังแกเปิดนะฮะ แกเปิดใน YouTube ให้ดูนะฮะแกเปิดใน YouTube ให้ดูที่มีการ ลงเรื่องราวเกี่ยวกับการมอบธงชัยเฉลิมพลต่างๆนะฮะแล้วก็เหมือนกับข้อมูลลึกลับอะไรบางอย่างหนึ่งที่ลงใน YouTube นะฮะ แกก็จับโทรศัพท์มือถือแกเนี่ยแล้วก็เปิดให้ผมดู ในโทรศัพท์มือถือนะฮะเกี่ยวกับการมอบธงชัยเฉลิมพลนะเกี่ยวกับการมอบธงชัยเฉลิมพลผมก็ถามผมก็ได้ถามว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะฮะหลังจากนั้นนายทหารแกบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีใครกล้าลงนะ เขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีใครกล้าลงในช่องทางใน YouTube หรอกเพราะว่าเดี๋ยวระดับบนนั้น จะเล่นงานเอาอะไรประมาณนี้นะว่าคือเหมือนว่าถ้าเหมือนใครลงเรื่องลึกลับเรื่องที่ไม่มีใครกล้าพูดเนี่ย ลงใน YouTube เนี่ยว่าระดับบนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเล่นงานให้อะไรประมาณนี้นะฮะหลังจากนั้นก็แกก็เล่าให้ฟังว่าถ้าในหลวงรัชกาลที่9พระองค์ท่านสวรรคตเนี่ยว่าระดับบนเนี่ยจะมีการวางระบบรูปแบบใหม่ก่อนที่จะทำการเปิดให้กับประชาชนรู้ว่าพระองค์ท่านสวรรคตนะฮะหลังจากนั้น เมื่อปี59เนี่ยพอผมได้ยินเสียงเนี่ย ผมก็ถามเพื่อนผมที่เป็นทหารมหาดเล็ก รักษาพระองค์นะฮะว่า มันเป็นความจริงไหมว่าในหลวงพระองค์ท่านสวรรคตนะฮะส่วนเพื่อนก็ยืนยันมาว่าจริง และผมก็ถามว่ารู้ได้ยังไงนะฮะเพื่อนบอกว่าเป็นคนจัดเตรียมพิธีที่ตั้งพระบรมศพในพระบรมมหาราชวังนะฮะว่าจริงในหลวงพระองค์ท่านสวรรคตจริงแต่ไม่มีใครกล้าพูดเพราะว่าเป็นเรื่องที่ต้องห้ามอะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนนายทหารที่ว่า ระดับบนเนี่ยจะวางรูปแบบระบบอะไรสักอย่างเนี่ยใช่ระเบียบตัวไหมฮะเหมือนการสร้างตัวในอาชีพอยู่จุดนั้นอยู่จุดนี้การหมุนเวียนกันจุดเมื่อใครหมดผลประโยชน์ก็เอาออกนอกพื้นที่และเอาคนใหม่นั้นขึ้นแทนที่และคอยจับตาสร้างเหมือนเป็นระเบียบตัวในอาชีพต่างๆระบบถวายความปลอดภัยก่อนจะเป็นเส้นทางผ่านพระองค์ท่านเป็นโปรแกรมถวายความปลอดภัยเคลียร์เส้นทางการจราจรต่างๆอะไรประมาณนี้นะฮะในสิ่งที่เห็นเมื่อปี59นะครั้งที่ผมนั้นได้ยินใหม่ๆผมไม่แน่ใจว่ามันใช่รูปแบบนี้หรือเปล่านะพยายามที่จะพูดออกไปแต่ไม่มีใครเชื่อ